สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Neon Crush Channel คลิปนี้ครับผมแล้วก็อยู่กันในเกม ROV ครับ วันนี้นะก็เป็นวันที่ 11 นะครับผมเป็นวันจันทร์นะเป็นเช้าเช้ามากๆเลย <laughs> ประมาณ เที่ยงคืน 10 นาทีนะครับผมก็ ตอนนี้เนาะก็ Valor Pass Season 5 ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปจัดกันเลยดีกว่าเนาะโดยที่ Valor Pass นะครับผมจะอยู่ทางด้านล่าง มุมจอด้านล่างซ้ายเนาะโอเค กดเข้าไปเลย นี่ครับผม Valor Pass Season 5 เนาะก็จะมีในส่วนของฮีโร่ไฮยาเตะแล้วก็ skin ซานกุลเบลดโอเมนนะครับผมน่าจะอ่านถูกนะซานกุลเบลดโอเมนโอเค ไปเลย อันนี้เราได้รับ Valor Pass แบบฟรีมานะครับผม ไปถึงบทที่ 5 เลยเพราะว่าเรามีของเก่าอยู่เนาะคะแนนของเก่านะครับผมนี่ ปึ๊บครับผม เปิดคะแนนของเก่าไป เปิดมาปุ๊บเราก็ได้ไปที่เลเวล 6 เลยนะครับ ซึ่งใน Valor Pass นะครับผม มีคุณผู้ชมแล้วถามมาเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะจัดให้แบบละเอียดเลย คือดูคลิปนี้จบปุ๊บ สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับผมว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีนะครับผม ก็ Valor Pass มีอยู่ 2 สายนะครับผมได้แก่สายฟรีนะครับผมข้างล่างเนาะ สายฟรีนี่ก็คือฟรีจริงๆครับผมไม่ได้อะไรเลย ได้แต่พวกเพชรนะครับผม นะได้แต่พวกเพชรลูกแก้วนะครับผม ฮีโร่ไม่ได้เนาะไม่ได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ เป็นแบบอีเลสนะครับผมก็คือเปิดแบบเสียเงินเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดคัมภีร์กันเลยดีกว่านะครับ การเปิดคัมภีร์นะครับผมก็มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็แบบศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง แบบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 299 คูปองครับผม ส่วนแบบ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยจะใช้ที่ 549 คูปอง ก็มีคุณผู้ชมครับผมถามอีกว่า จัดแบบไหนดี โอเค ก็มาดูตรงนี้ครับผมรายละเอียดเนาะ อันนี้เป็นแบบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของเซเนียลเนาะ ก็ถ้าเปิดไปปุ๊บเนี่ยจะได้เลเวล 5 นะครับผมก็จะได้ skin แล้วก็ได้ รูปโปรไฟล์ แล้วก็ได้ลูกแก้วอีก 2 ลูก ซึ่ง ของตรงเนี้ยจะได้ครบหมดทุกอย่างเลยจนถึงเลเวล 70 นะครับผม แต่ว่าต้องเล่นเก็บ quest ด้วยนะเก็บภารกิจด้วยนะครับผม เปิดไปปุ๊บตรงนี้ถ้ากดเปิดนะ จะได้ถึงเลเวล 5 นะครับผม ต่อไป อันนี้เป็นแบบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม จะได้ถึงเลเวล 15 เลย แล้วก็จะได้ทั้งตัว ฮีโร่ใหม่นะครับผมไฮยาเตะแล้วก็ skin ด้วยนะ แล้วก็เล่นเก็บไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวล 70 นะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็คือในส่วนของความต่างระหว่าง 299 กับ 549 ก็คือถ้าคุณผู้ชมเปิดแบบธรรมดา ไอ้กงล้อตรงเนี้ยคุณผู้ชมจะได้ไม่ครบครับผม จะได้ไม่ครบ ก็จะได้ ในส่วนแบบไม่ครบอ่ะส่วนมากจะได้พวกบัตรเปลี่ยนชื่อเพชร100 EXP คูณ2แล้วก็โทรโข่งของผมจะได้พวกนี้นะครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมจัดเต็มนะ549 คูปอง หมดเนี่ยจะเปิดได้ครบเลย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจเนาะซึ่งไอ้ตรงนี้ครับผมนี่ ถามว่าคุณผู้ชมอยากจะได้2 skin นี้ไหม ถ้าไม่อยากได้2 skin นี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ เปิดแค่299 คูปอง แต่ถ้าอยากได้2 skin นี้ก็แนะนำให้จัดเต็มที่549 คูปองนะครับผมทีนี้ก็รู้ความต่างกันนะว่าต่างกันตรงไหนนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็จะจัดเลยดีกว่านะครับผมกันที่549 คูปองนะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ <laughs> ผมมีอยู่แล้วเมื่อกี้มีอยู่แล้วเลเวล6ใช่ป่ะ บวกอีก15ก็จะไปเลเวล21นะครับผม เดี๋ยวผมก็รับทั้งหมดเลย
As swift as the wind, as gentle.
ก็ได้มาแล้วนะครับผม ฮีโร่ใหม่ไฮยาเตะนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลัง ค่อยรีวิวทีหลังนะผม <laughs> ผมยังเล่นไม่เป็นเลย
I am the ghost.
แล้วก็ได้ skin นะครับผม Metallic Nightmare ครับผม ก็ถือว่าคุ้มนะ ยังไง Valor Pass ก็คุ้มอยู่แล้วครับผม คุ้มอยู่แล้ว ไงก็คุ้ม ตรงนี้ยังไม่เปิดเนาะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมใจร้อนนะครับผมอยากจะเปิดก็สามารถเปิดได้นะถ้าเต็มเลเวลสูงสุด โอ้โห อีก 49 เลเวลครับผม จะใช้อีก 2,450 คูปองก็ใครที่อยากจะได้กรอบรูปโปรไฟล์ของ ไฮยาเตะแล้วก็พร้อมท่าเต้นของไฮยาเตะก็จัดได้นะครับผมภายใน 3 วัน ก็คือถ้ากดตรงเนี้ยจะได้กรอบรูปพร้อมท่าเต้นด้วยนะครับผม ซึ่งผมไม่เอาดีกว่า <laughs> ผมทุนน้อยเอาเก็บไว้สุ่มรถคลาส A ครับผม อุ้ยคุณแป๊บหนึ่งนะครับผมอัตเตอร์เวิร์ดแป๊บหนึ่งนะ อัดคลิปอยู่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมชวนเพื่อนมากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ะ ที่เลเวล1นะครับผมได้ skin ของไฮยาเตะเนาะ แล้วก็ที่เลเวล5ครับผม ได้เป็นรูปโปรไฟล์ของVoice of Veda นะครับผม แล้วก็ที่เลเวล 10 เลเวล10 ได้เอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมนะเราลองไปกันแบบเร็วๆเลย แล้วก็ที่เลเวล15ครับผม ได้เป็นไฮยาเตะนะครับผมฮีโร่เนาะ ไปกันแบบรวดเร็วรวดเร็วครับผม ที่เลเวล20ครับผมได้เป็น รูปโปรไฟล์ของดาซี่ครับผม สายฟรีเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่เลเวล25ครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเนาะ แล้วก็26ครับผมได้เป็นรูปโปรไฟล์ Starfall ครับผมของซิลนะครับผม โอ้เฮ้ยมีคูปองด้วยครับผมอ๋อรอบนี้มีคูปองครับผม <laughs> ที่สมนาคุณ เขาบอกว่ารอบนี้มีคูปองคืนให้200คูปองนะครับผมก็โอ้ โหแบบนี้คุ้มนะใครที่เปิดธรรมดาระดับ299นี่เหมือนกับลงทุนเปิดแค่99คูปองนะครับผมโอ้รอบนี้คุ้มจัดไปเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ แล้วก็ที่30นะครับผมเลเวล30จะได้เป็น skin ครับผม ก็มีอยู่3ตัวให้เลือกนะบาดัมแล้วก็ ตีมี่ใช่ป่ะแล้วก็ รุกใช่ป่ะนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้รอบนี้คุ้มมากครับผมแล้วก็ที่เลเวล34ครับผมได้เป็นคัมภีร์นะ เอาไป เปิดเล่นๆครับผมเลเวลที่37ได้คูปองครับผมโอ้คูปองคืนครับผมคูปองคืน แล้วก็ที่เลเวล40ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงเอาไปหมุนเกลือกันนะครับผม ไปกันรัวๆนะ ที่เลเวล45ครับผมได้เป็น skin นะก็มีของนาคอสอลิสแล้วก็ skin อีกตัวหนึ่งนี่เป็นของอะไรนะ ของหลวงพ่อ จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ไม่ได้เล่นนานหลวงพ่อ โอเคต่อไปครับผมที่เลเวล46ได้เป็นรูปโปรไฟล์ของยอนครับผม โอ้ยอนที่ขี่มังกรทะลุฟ้านะครับผม47ครับผมโอ้ยได้คูปองอีกแล้ว โอ้โหคุ้มครับผม รอบนี้แนะนำคุณผู้ชมให้เปิดเลยนะมันคุ้มมากครับผม แล้วก็ที่50ครับผม50ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่ง Prime นะครับผม อัลละที่เลเวล51ได้คูปองมาอีก20คูปองครับผมโอ้โห รอบนี้นะไม่เปิดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ตังค์นะครับผมไม่ได้ตังค์จาก ROV นะแต่ว่ามันคุ้มจริงๆเราเนี่ยแล้วก็ที่เลเวล54ครับผมได้คูปองอีกแล้วอีก20ครับผม ที่55ครับผมได้เป็นในส่วนของเอฟเฟกต์สังหาร แล้วก็ที่เอฟเฟกต์ไม่ใช่โทษทีครับผมที่57ได้เป็นคูปองอีก20คูปองครับผม โอ้คุ้มมากเลยอ่ะ แล้วก็ที่เลเวล60ครับผม ได้เป็นในส่วนของฮีโร่ให้เลือก4ตัวครับผมใครที่ยังไม่มีก็จัดไปนะครับผม โอ้คุ้มมากครับผมคุ้มมาก โอ้โห ที่เลเวล61ครับผมได้รับคูปองอีก30คูปองครับผม โอ้โห อันนี้คุณ ที่ชวนผม <laughs> ขอแป๊บหนึ่งนะครับผม เห็นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ชวนเพื่อนมากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอัดคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ที่เลเวล61นะครับผมได้คูปอง30คูปองใช่ไหมที่เลเวล64ครับผมได้คูปองอีก30คูปองครับผมโอ้โห 67 ได้อีก 30 คูปองครับผม โอ้โห และที่เลเวล 70 ครับผม ได้ในส่วนของ skin เนาะ เป็น skin โอเมนครับผม ซากุลเบลดนะครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะซากุลเบลดนะครับผม ก็ สวยงามครับผม skin นี้สวยงามเลย แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับผมทำจนถึงเลเวล 70 แล้วเนี่ย ก็สามารถมาหมุนกงล้อตรงนี้ได้นะครับผม ก็คือถ้าเปิดคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ย จะได้ตรงนี้ครบ แต่ถ้าเปิดคัมภีร์ ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดานะครับผมทั่วไปก็จะได้ตรงนี้ไม่ครบนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเนาะ โอเคก็ ถามว่า รอบนี้คุ้มไหมอ่ะผมว่ามองว่ามันคุ้มนะ ก็คือคุณผู้ชมเปิดแค่ 299 อ่ะ299 นะครับผม เปิดแค่ 299 แต่ได้คูปองคืนอีก 200 อ่ะ ก็เหมือนกับคุณผู้ชมใช้แค่ 99 คูปองครับผม โอ้โห ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ โอ้ไม่รู้จะคุ้มยังไงอีกแล้วครับผมซีซั่นนี้เป็นอะไรที่คุ้มมาก โอเคครับผมก็ คลิปนี้คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้คลิปหน้าผมก็จะมารีวิว เจ้าไฮยาเตะนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหัดเล่นแป๊บนึงนะครับผม แล้วก็ขออภัยคุณผู้ชม2คนเมื่อกี้ด้วยนะ ที่มาชวนผมเล่นนะผมขออภัยจริงๆครับผมมาอัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องตัดต่อแล้วล่ะ ก็จะอัพภายในคืนนี้ครับผมนะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe ครับผมกดทุกอย่างที่มีครับผม แป๊บนึงครับผมเสียงถ้าเสียงคลิปนี้มันไม่ดีอะไรยังไงก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับผม คือตอนนี้กำลังทดสอบระบบ stream อยู่นะครับผม <laughs> โอ้ยยาวไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ